สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ วันนี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับมาตราอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะคำมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ เรามาดูมาตราแรกกันเลยนะคะ มาตราแรกก็คือมาตรากกนะคะ มาตรากกก็คือคำที่มีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคังนะคะ เป็นตัวสะกด เมื่อ ออกเสียงนะคะ จะมีเสียงเหมือนกอเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าโตกนะคะ โตกจะสะกดด้วยตัวกอไก่นะคะ สุนัข สุนัขสะกดด้วยขอไข่ แต่เวลาอ่านออกเสียงนะคะ ก็จะออกเสียงเหมือนตัวกอเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าวิหก วิหก ก็จะใช้ตัวคอควายเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นะคะ ไปดูมาตราต่อไปกันเลยค่ะ มาตราต่อไปนะคะ คือมาตรากดนะคะ มาตรากด คือคำที่มีตัวดอเด็ก จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสาลา สอฤาษี สอเสือนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ เมื่อออกเสียงจะมีเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นนะคะ เช่นคำว่าระนาดนะคะ แพทย์นะคะ แพทย์จะสะกดด้วยตัวทอทหาร แต่เวลาอ่านนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ แล้วก็จะอ่านว่าพอแอดอแพทย์นะคะ ต่อไปคำว่าจัตุรัส จัตุรัสนะคะ จะสะกดด้วยตอเต่ากับสอเสือ เวลาอ่านนะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงดอเด็กนะคะ เป็นตัวสะกด ดูมาตราต่อไปเลยค่ะ มาตราต่อไปนะคะ คือมาตรากลนะคะ มาตรากลก็คือคำที่มี นอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และก็ลอจุฬานะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ เมื่อออกเสียง จะมีเสียงเหมือนนอเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าเต็นท์ เต็นท์จะสะกดด้วยนอหนูนะคะ อัญชันนะคะว่าอันจะสะกดด้วยยอผู้หญิง แต่เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงนอนะคะ วานสีน้ำเงินนะคะคำว่าวานนะคะ ก็จะสะกดด้วยลอจุฬาแต่เวลาเราอ่านนะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูค่ะ ต่อไปไปดูมาตราตัวต่อไปนะคะ เราก็มาดูคำในมาตรากบกันนะคะคำมาตรากบก็คือคำที่มีตัว บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ เป็นตัวสะกดเมื่อออกเสียงจะมีเสียงเหมือนบอเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ทับทิม กะหรี่ปั๊บ ซิป นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าทับทิมกับกะหรี่ปั๊บจะสะกดด้วยตัว บอนะคะ แต่คำว่าซิปจะสะกดด้วยตัว ปอปลานะคะ แต่เวลาอ่านก็จะอ่านออกเสียงเหมือนตัวบอเป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้คือคำในมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มี ตัวสะกดหลายตัวนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ หรือ สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ จากหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะ